สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ชัดเจนไหมครับ นี่เราก็มาล้างรถก่อนนะครับ มาอาบน้ำให้น้องไดก่อน จะอาบน้ำไม่ได้อาบน้ำนานแล้วครับ ให้น้องไดก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปทำบุญ วัดบ้านมะนาวครับบ้านผมเอง ซื้อน้ำไปถวายพระอาจารย์ท่านครับ เดี๋ยวไปซื้อน้ำถวายพระอาจารย์ น้ำดื่มนะครับแล้วก็ เอฟ ซี คนไหนครับที่อยาก ทำบุญกับผมนะครับ ร่วมทำบุญได้นะครับซื้อน้ำครับ ไปวัดบ้านมะนาวครับ วัดบ้านมะนาว พรุ่งนี้จะ ไปทำบุญที่วัดบ้านมะนาว ขอล้างน้องไดก่อน ขอล้างน้องไดก่อนนะครับ สไลด์ครับล้าง ไม่มีน้ำยาล้างไม่ได้ซื้อมา สไลด์หมดเป็นขวดแล้วนะ ไม่รู้เอาผ้าไว้ไหน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับ ตั้งจังในกล่อง เดี๋ยวล้างขอล้างรถก่อน ตั้งตรงไหนตรงที่เดิมนี่แหละครับ นี่ ล้างรถก่อน ยังไม่มี <coughs> ไม่มีเมนูทำกับข้าวเลยครับ คืนนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็มี บุญทำบุญบ้าน วัดบ้านกูเกาะนะครับบุญประจำปีหมู่บ้านนะครับ ก็มีรำวงย้อนยุคนะครับก็ไปเล่นด้วยเขาครับ อยู่ในวัด ทั้งวันครับ แล้วก็ตกกลางคืน ก็มีมีหมอลำซิ่งนะครับ ก็ไปแจมกับเขานิดหน่อยครับ เพราะว่างานหมอลำซิ่งเขาเขาเลิกสี่ทุ่มครับ ก็ไปแจม เมื่อวานนี้ก็มี แม่ เอฟ ซี เหมาลำวงไปห้ารอบครับห้าร้อยบาท ทำบุญ เข้าวัดครับเอาเงินเข้าวัดนะครับ ขอขอบคุณนะครับ โอนตังมาเหมา ห้ารอบนะครับ ล้างแค่ข้างนอกครับภายในยังไม่ล้างครับต้องไปที่ คาแคร์ให้เขาดูดฝุ่นแล้วก็ลงน้ำยาให้ครับ เราค่อยล้างข้างนอก ล้างข้างนอกก่อน น้ำ อาบน้ำให้น้องไดก่อน ลูกสาวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อน้ำครับ ไปทำบุญที่วัดบ้านมะนาวก่อน ก็มีพี่ เอฟ ซี ร่วมทำบุญซื้อน้ำ บ้าน ทำบุญบ้านวัดบ้านกุกอกนะครับทำบุญบ้านกุกอกนะครับ ก็ขออาทุอาทุนา อาทุโน อะไรเขาเรียกว่าสาธุด้วยนะครับ ได้บุญนะครับบุญได้บุญด้วยกันนะครับ เมื่อวานผมก็ลงไปซื้อนะครับ ถวาย วัดนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะมีแม่แม่ เอฟ ซี จากสปป.ลาวมาด้วยนะครับ บุญบ้านมะนาวนะครับเพราะว่าญาติ ทางฝั่งซ้ายเยอะครับญาติทางพ่อก็มีนะครับ เข้ามาแล้วก็มีแม่แม่ เอฟ ซี ยายๆอะไรเข้ามา มาครั้งก่อนก็ ทำบุญ วัดบ้านมะนาวบ้านบ้านมะนาวใหญ่ครับ ก็มีมีมีแม่แม่โทร ให้พี่ชายผมโทรโทรหาผม แล้วก็วิดีโอคอลคุยกับแม่แม่ เขาอยากถ่ายรูปด้วยครับ เขามา มาหาที่บ้านมะนาวครับแต่ผมไม่อยู่วันนั้น ก็น่าวัน ก็น่าจะมาวันพรุ่งนี้หรือวันนี้แหละครับ ก็น่าจะมานอนที่วัด บ้านมะนาวครับ น้ำเต็มแล้วปิดน้ำไว้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามครับกดไลค์กดแชร์มาดูน้องได อาบน้ำให้น้องได คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ขาดไม่ได้คือ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับให้กำลังใจผม โดยตลอดนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ เอาละครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ